สวัสดีค่ะจุฑารัตน์เสียงใสนะคะ วันนี้มาพบกับเบลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เบลจะมี iMin ตัวใหม่ตัวไหนมานำเสนอ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ หลายๆท่านคงจะรู้จักระบบ POS กันอยู่แล้วนะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไร และสามารถนำมาใช้งานอะไรได้บ้าง ในปัจจุบันค่ะการเลือกเครื่อง POS สักเครื่องนะคะ ไม่เพียงแต่จะพิจารณาในเรื่องของคุณสมบัติของตัวเครื่อง ให้เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ยังต้องคำนึงถึงการตกแต่งหน้าร้านให้สวยงาม เพื่อดึงดูดความสนใจของลูกค้า ก็มีความสำคัญอย่างมากเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อที่จะตอบโจทย์การบริการและการอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุ้มค่านั่นเองค่ะ เราจึงจะต้องเลือกอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในร้านให้อย่างพิถีพิถัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ ความสวยงาม ความสะดวกสบายในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่ง iMin Swan 1 ค่ะ ถือว่าจะเป็นเครื่อง POS ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ธุรกิจของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ iMin Swan 1 เครื่อง All-in-One POS Touchscreen ระบบปฏิบัติการ Android 11 จอสัมผัส 15.6 นิ้ว ความละเอียด 1920 x 1080 พิกเซล ขอบบางใช้งานพื้นที่หน้าจอได้เต็มที่ หน้าจอแยกขนาด 10.1 นิ้ว ความละเอียด 1280 x 800 พิกเซล โปรเซสเซอร์ Quad Core ARM Cortex A55 2.0 GHz Memory มีให้เลือกทั้งรุ่น RAM 2 GB ROM 16 GB และรุ่น RAM 4 GB ROM 32 GB ตัวเครื่องมาพร้อมกับช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์เสริมมากมาย ทั้งช่องใส่การ์ด TF1 ช่องที่รองรับความจุสูงสุด 128 GB ช่อง USB 3.0 1 ช่อง ช่อง USB 2.0 2 ช่อง ช่อง RJ11 1 ช่อง ช่อง RJ45 สำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ LAN 1 ช่อง ช่อง RJ12 1 ช่อง ช่องสำหรับเชื่อมต่อจอ 2 1 ช่อง และช่องสำหรับเสียบจ่ายไฟ 1 ช่อง ในส่วนของการเชื่อมต่อแบบไร้สายก็มี Wi-Fi 5 และ Bluetooth 4.2 และจอที่ 2 สามารถรองรับการใช้งาน NFC ได้ จะเห็นได้ว่า Swan 1 ให้ช่องเชื่อมต่อที่สามารถใช้งานได้ครบถ้วนเลยทีเดียว ตัวเครื่องมีโลหะที่แข็งแรง แต่มีน้ำหนักที่เบา ดีไซน์บางเฉียบดูสบายตา เพิ่มความสวยงามให้เคาน์เตอร์หน้าร้านของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยรูปลักษณ์และดีไซน์ที่สวยงามแบบนี้ทำให้ iMin Swan 1 ได้รับรางวัล IF Product Design Award ในปี 2023 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาใช้โปรแกรม Loyverse ค่ะในการทดสอบเครื่อง iMin Swan 1 กับอุปกรณ์เสริมที่เรียกว่า Printer นั่นเองค่ะ เราจะมากดเลือกเมนูของสินค้านะคะ หลังจากนั้นทำการคิดเงินค่ะ จะเห็นได้ว่าปรินเตอร์ปริ้นใบเสร็จออกมาอย่างรวดเร็วค่ะ iMin Swan 1 นะคะ สามารถรองรับการใช้งานระบบ NFC ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการจ่ายเงินในระบบ NFC ให้ดูกันนะคะ หลังจากที่แตะการ์ดจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบจะรับชำระเงินได้อย่างรวดเร็วค่ะ และนี่คือรีวิวทั้งหมดของ iMin Swan 1 นั่นเองค่ะ เครื่อง POS ตั้งโต๊ะที่ดีไซน์สวยงามนำไปใช้งานได้อย่างครบถ้วนครบวงจร เหมาะสมกับธุรกิจของคุณเป็นอย่างที่สุดค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจและต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่บริษัท Sector ประเทศไทยได้ทุกช่องทางเลย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง SektorTH นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเหล่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ